สัญญาณที่จะบอกว่า เด็กๆของคุณกำลังจะมีหลาน สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันว่า เอ๊ะจะดูยังไงนะ มีสัญญาณอะไรบ่งบอกก่อนไหมนะครับสำหรับน้องๆที่กำลังจะมีหลานนะฮะ อย่างแรกเลยก็คืออื้อหือตัวติดชิดแนบใกล้กันรักกันปานจะกลืนกินนะครับ อันดับที่สองนะฮะก็จะแบบรักกันมากนะฮะคอยดูแลห่วงใยตลอดเวลานะครับ ตัวที่สามนะฮะก็จะเป็นในส่วนของการขย้อนป้อนฉันป้อนเธอทีหนึ่งนะเธอหิวไหม นะครับและอันดับสุดท้ายก็คือบาบาโอบาบานะฮะ ยิ่งบาบาโอบาบาบ่อยเท่าไหร่นะครับ สัญญาณตัวนี้จะแจ้งได้เลยว่าคุณต้องเตรียมตัวแล้วนะฮะ ใส่รังไว้ให้เขานะครับซึ่งทีนี้จะมาดูกันว่ามีเชื้อหรือไม่มีเชื้อก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าการที่บาบาโอบาบารอบแรกเนี่ยอาจจะมีเชื้อหรืออาจจะไม่มีเชื้อก็ได้นะครับแต่เตรียมรังไว้ให้ไข่แน่นอนไม่เกินสองสัปดาห์นะครับฝากไปด้วยนะจ๊ะสังเกตกันด้วยนะ บ๊ายบาย